สวัสดีค่ะ สาวอุบลคนตระการจ้า เบื้องหลังเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ก่อนสิได้แต่งตัวสวยๆ ทาแป้งนวลๆนะคะ เขียนคิ้วแต่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเบื้องหลัง เบื้องหลังอีหลีอีหลอนี่นะพี่น้อง เป็นหยังอันสาวอุบลคือถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่ง อยากให้เบิ่งแหมจ้าว่าเบื้องหลังมันเป็นแบบใดเนาะค่ะ มันเฮ็ดแบบใด มันเป็นแบบใด เพิ่นสิว่า โอ้ สาวอุบล เจ้าคือแต่งตัวดีแท้ เจ้าเป็นนายฮ้อยแนวใด นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เบื้องหลัง เศษเสี้ยวของเบื้องหลังนะคะ สิเป็นนายฮ้อยนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าซื้อมาขายไปอย่างเดียวนะคะ เป็นหยังควายชุดนี้สาวอุบลคือต้องอาบน้ำให้เพิ่น เป็นหยังคือต้องใช้แปรงถูเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าควายชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดแปดโตพี่น้องจ๋า อันเจ้าของเก่าเพิ่นซื้อแบบหลายๆจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็ไปเลี้ยงแม่ลูกหยังซี้นะคะ เพิ่นไปเลี้ยงแม่ลูก แต่ว่าผิดแต่ว่าไปเลี้ยงอยู่ในสวนยาง สวนยางพารา เป็นหยังควายคือบ่งามแท้ สวนยางพาราพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าคา เว้าแล้วก็ตาเหลือโตนควายน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หญ้าคาอ้อยต้อย อันไปไล่คุบเอาพี่น้องจ๋า สวนยางมีแต่หญ้าคา เพิ่นก็เลยเป็นแบบว่าขาดน้ำเลี้ยงจั่งซี้แหมจ้า ควายชุดนี้ก็คือขาดน้ำเลี้ยง ผิวนี่แห้งเลยพี่น้องจ๋า สาวอุบลก็เลยได้มาอาบน้ำถูอย่างดีนะคะ อาบน้ำแปรงขนให้อย่างดีพี่น้องจ๋า มีแต่บักขี้โอน ตาเหลือโตนหลาย มีแต่บักขี้โอน อันคือสิบ่ได้ลงน้ำมาจักเทื่อ คือแนมเบิ่งทรงนะคะ ผิวแห้งแฮง เพราะว่าน้ำนี่ก็บ่มีเด้พี่น้องจ๋า น้ำนี่เพิ่นก็เป็นบ่อปูนอันหนึ่ง เป็นอันคือจั่งท่อปูนจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นไดน้ำใส่ท่อนั้นไว้ แล้วเพิ่นปล่อยควายใส่ในสวนยางเลยแหมค่ะ สวนยางตั้งว่า 25 ไร่ เพิ่นก็ปล่อยควายใส่ประมาณ 20 กว่าโต อันถามว่าแปนบ่สวนยาง สวนยางแปนค่ะ แต่ว่าอันอยากแนะนำจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ คันสิปล่อยควายไว้จั่งซั้นนะคะ ต้องขุดบ่อน้ำไว้ให้เพิ่น อย่างขี้ร้ายก็ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะคะ 23 ไร่ก็ขุดไว้จัก 3 เมตรคูณ 3 เมตรก็ได้พี่น้อง สองฝั่ง เจาะบาดาลเอาก็ได้ค่ะ เจาะบาดาล เปิดน้ำโซลาร์เซลล์จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องจ๋า เหลือโตนเพิ่นเนาะ ผิวเพิ่นแห้งโพดพี่น้อง ควายขาดน้ำเลี้ยงลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนขึ้นสูงๆหนาๆนะคะ กระจุงกระจิงนะคะ อันนี้ควายชุดนี้นะคะพี่น้องจ๋า อายุตั้งแต่ 7 เดือนไปฮอด 10 เดือนเลย 7 เดือนฮอด 10 เดือน แต่ว่าหั้นปานแมงคามแหมพี่น้องจ๋า อันเว้าก็สิว่าสาวอุบลเว้าโพดนะคะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด จักแม่นบ่แม่น จักคือบ่คือ จักใกล้เคียงบ่ใกล้เคียง เบิ่งเอาโลดนะคะ อันคือได้ควายขี้ฮ้ายมาขายแท้ อันควายขี้ฮ้ายก็ต้องราคาถูกเป็นธรรมดาพี่น้องจ๋าเนาะ ควายขี้ฮ้ายต้องราคาถูกเป็นธรรมดา ถามว่าโตเท่าใดก็หมื่นกว่าพู้นล่ะพี่น้อง ไปขอซื้อเพิ่น 4-5 พัน 5,000 ย้านเพิ่นไห้หัวเอาเนาะ ตั้งว่า 7 เดือนฮอด 10 เดือนค่ะพี่น้องจ๋า ควายชุดนี้สาวอุบลก็เปิดคือกันเด้อ แต่ว่า ขออนุญาตเก็บบักขี้อ้นออกจากโตควายก่อนนะคะ บ่จักอาบน้ำ บ่จักเก็บบักขี้อ้น บ่จักเฮ็ดเคราใหม่พี่น้องจ๋า สารพัดเลยมื้อนี้นะคะ งานสร้างพี่น้อง งานสร้างนะคะ พอได้เล่นกับควายจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ม่วนนะคะ มีความสุขหลาย สาวอุบลค่ะ ได้เล่นกับงัวกับควายนี่คือมีความสุข หนึ่งแหละมันบ่เถียง สองมันบ่ด่า สามมันบ่จ่ม สี่มันบ่ฮ้ายนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่กับงัวกับควายมีความสุขนะคะ ควายงัวค่ะ เพิ่นเห็นเฮาดีนำเพิ่น เพิ่นก็ย่างนำก้นเฮาจั่งซี้แหมค่ะ ทั้งๆ ที่บ่ได้เลี้ยงมาเด้พี่น้องจ๋า เอาลงคอกมื้อแรกนี่ตื่นเป็นตื่นเด้อค่ะ เพราะว่าไปไล่คุบเอานะคะ <laughs> เว้าตาเหลือโตนเนาะ ไปไล่คุบเอาอีหลีพี่น้อง ไปไล่คุบเอาอีหลี เอาสวนยาง 20 กว่าไร่พี่น้องจ๋า สวนยาง 20 กว่าไร่ คิดสภาพเอาเนาะ เฟืองก็มีกะปิดกะปอยแหมค่ะ มีส่วนใหญ่นี่เห็น เท่าที่เห็นนะคะ มีแต่หญ้าคา บ่ให้ควายจ่อย บ่ให้มันขาดน้ำเลี้ยงก็บ่ทน ผู้ใดมักของถูกมาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปปล่อยทุ่ง หรือว่าเอาไปปล่อยลงชลประทาน ไปปล่อยลงห้วยจั่งซี้แหมค่ะ เหลือโตนเพิ่น ชุดนี้ขอเน้นย้ำนะคะ หม่องหญ้าหลายๆ ละกันเนาะ เหลือโตนเพิ่น หม่องหญ้าหลายๆ นะคะ ขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อาบน้ำให้เพิ่นเนี่ย เพราะว่าผิวเพิ่นแห้งแฮงหลาย คือสิบ่ได้ลงน้ำจักเทื่อนะคะ เนาะ มันก็อยู่เนินนำนั่นล่ะหวา มันก็เลยบ่ค่อยมีน้ำ แต่ว่าเพิ่นมีโซลาร์เซลล์อยู่ค่ะ เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์ ไดน้ำใส่บ่อปูนไว้ เพิ่นก็มีแต่น้ำกินติค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงน้ำ ควายน้อยมันต้องลงน้ำเด้ค่ะ บ่ว่าควายน้อยควายใหญ่มันต้องลงน้ำค่ะ หรือว่าอย่างขี้ร้ายก็ต้องได้อาบน้ำมื้อละเทื่อนะคะ เพิ่นขี้ร้อนจั่งซี้แหมค่ะ ควาย การเลี้ยงควายมันเป็นเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นมันก็ต้องเอาใจใส่ดูแลกว่านี้แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ อยากได้ของงามแต่ขี้คร้านเลี้ยงก็บ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าแนวนั้นแนวนี้เด้อค่ะ เหลือโตนเพิ่น เพิ่นเป็นสิ่งมีชีวิตแหมค่ะ คือสาวอุบลซื้อมาจั่งซี้ สาวอุบล โอ้ย เห็นแล้วเหลือโตนเพิ่นหลาย ก็เลยมาอาบน้ำ แปรงขน เก็บบักขี้อ้นให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เขาเพิ่นสิว่า เอ้า เขาคือสีแดง ตอนไปซื้อนั่น มันแล่นสวนไปสวนมา ก็เลยเอาแต้มเอาพี่น้อง <laughs> แต้มนับจั่งซี้แหมค่ะ มันสวนไปสวนมา แต้มเอา อันนี้ควายชุดนี้นี่ คือคอกเดียวหมดเลยพี่น้อง คอกเดียวเลย 20 กว่าโตเอา 20 กว่าแม่เอา หมายถึงว่าแม่พันธุ์เพิ่นน่ะมี 20 กว่าแม่ อันนี้ซื้อลูกเพิ่นมาจั่งซี้แหมค่ะ เนาะ ซื้อลูกเพิ่นมาโตละ มันก็บ่ได้ตีราคารวมโตเดียวเด้ค่ะ หมายถึงว่า โตอยู่ในชุดนี้แปดโต มันก็มีราคาถูก ราคาแพง หมายถึงว่า ซื้อมา 17,000 18,000 จั่งซี้นะค่ะ 15,000 ก็มีเป็นบางโตจั่งซี้นะค่ะ มันบ่ได้ซื้อมาราคาเดียวกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่คละกัน น้อยกว่าหมู่ก็ซื้อมา 15,000 ใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยก็ 16,000 17,000 18,000 ไล่กันขึ้นไปค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าแพงสุด ควายชุดนี้ซื้อมา 18,500 แพงสุดมีอยู่สองตัวค่ะ เป็นหยังคือซื้อเพิ่นแพงแท้ เหลือโตนเพิ่นคือกันพี่น้อง ลาวก็สิหาเงินใช้หนี้ ธ.ก.ส. สาวอุบลก็ซื้อไปขายต่อ ให้เพิ่นหลายหลาย ให้เพิ่นราคาสูงหลายก็บ่มีเงินเนาะค่ะ ให้เพิ่นราคาสูงหลาย เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ ต่างคนต่างหยวนๆ กันไปพี่น้องจ๋า มักก็จั่งซื้อ คันบ่มักก็ถ่าชุดใหม่งามๆ ราคาถูกๆ บ่มีดอก งามๆ นั่น มีตั้งแต่ราคาแพงๆ อะพี่น้อง แต่ว่าหั้นจับต้องได้เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ราคาถูกจริง อิหยังจริงนะคะ แปดตัวนี้ สาวอุบลขออนุญาตเปิดราคาเลยละกันเนาะ ขออนุญาตขายเลยละกันนะคะ สภาพตามที่เห็นเลยค่ะ สภาพตามที่เห็นเลยนะคะ แมงคำชัดๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ก็บ่แม่นว่าเพิ่นแบบบ่มีแฮงบ่มีหยังนะคะพี่น้อง แค่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยง ขอหม่องที่ว่ามีน้ำ มีชลประทาน หรือว่าทุ่งนามีน้ำมีหญ้าจั่งซี้นะคะ เพิ่นสิขึ้นเร็วอยู่ดอก เพราะว่าบ่แม่นรุ่นรั้งนมเด้อค่ะพี่น้อง รุ่นนี้คือรุ่นกินหญ้าเก่งนะคะ ขนาดเฟืองเอาใส่ไว้ข้างๆ เพิ่นยังไปดึงกินจนว่าเบิดเป็นโคนแหมค่ะ กินหญ้าเก่งอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ขอแค่มีหญ้ามีน้ำให้เพิ่นเล่นเนาะค่ะ คันอยู่กับสาวอุบลจักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ คันบ่ได้ไปส่งงัวเด้อพี่น้องเด้อ คันไปส่งงัวก็สิแห้งคือเก่าหั้นล่ะ หลังเพิ่นนั่นเนาะ เบิ่งสภาพเอาค่ะ ถามว่าควายโตดีบ่ ควายน่ะมันอยากโตดีแท้เด้อค่ะ แต่ว่าเนื่องจากที่ว่ามันขาดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ควายขาดน้ำ มันก็สิบ่ค่อยงามปานใดค่ะ คือจั่งโตนี้ โตมันยืนไปเลียสาวอุบลจั่งซี้นะคะ โตไปเลียสาวอุบลนี่ คือโตจริงอะงามเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าคันอ้วนจักหน่อยนี่เป็นตาเบิ่งคักเนาะ ควายชุดนี้นะคะ ราคาเฉลี่ยต่อโต สาวอุบลขออนุญาตเปิดราคา ราคาเฉลี่ยต่อโตนะคะ โตละ 18,500 บาท โตละ 18,500 บาท พี่น้องจ๋าเนาะ ท่านใดสนอกสนใจ สาวอุบลส่งให้ฟรีระยะทาง 150 กิโลเมตร วัดจากหน้าบ้านของสาวอุบลเด้อ อีพ่อจ๋า อีแม่จ๋า วัดจากหน้าบ้านของสาวอุบลนะคะ ส่งให้ฟรีระยะทาง 100 กิโลเมตรค่ะ เอ้ย 150 กิโลเมตร อ่ะ 150 ไปเลยพี่น้องจ๋าเนาะ บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ 150 กิโลเมตรนี่คือส่งให้ฟรี แต่ว่าคันพี่ๆ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ไกลเกิน 150 กิโลเมตร สาวอุบลก็ส่งคือเก่าเด้อจ้า ส่งอยู่ แต่ว่าหั้นคิดค่าขนส่งกิโลละ 8 บาท กิโลละ 8 บาทนี่วัดจากหน้าบ้านสาวอุบลเด้อ อีพ่อจ๋า อีแม่จ๋าเนาะ อย่าเข้าใจผิดว่าวัดจาก 150 กิโลเด้ วัดจากหน้าบ้านสาวอุบลไปฮอดหน้าบ้านคุณพ่อคุณแม่ หน้าบ้าน FC หน้าบ้านพี่ๆ พู้นละ เป็นหยังคือว่า คือบ่วัดจาก 150 พันสิว่า ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะ ปกติค่าขนส่งงัวควายก็สิอยู่ประมาณกิโลละ 25 บาท แต่กิโลละ 8 บาทนี่คือเป็นโปรโมชั่นคือกันนะคะ จำกัดต้องวัดจากหน้าบ้านแม่ค้านะคะ หรืออยากวัดจาก 150 กิโลไปก็โลละ 25 บาทจ้ะ เพราะว่าได้โปรโมชั่นไปเหมือนกันนะคะ ให้สาวอุบลแนะนำนะคะ แนะนำว่ากิโลละ 8 บาท ดีที่สุดพี่น้องจ๋า ถูก 300 กิโลก็ 2,400 แก่ควายลงไปนะคะ แปดตัวนี้เต็มรถพอดีพี่น้อง ไปโลด เขตภาคอีสานสาวอุบลไปเองนะคะ ไปเองส่งเอง เก็บเงินปลายทางทุกบาททุกสตางค์นะคะ ควายชุดนี้บ่งามดอกนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้มัก คันมักก็จั่งซื้อ คันบ่มักก็ผ่านก่อนพี่น้องจ๋า คันผู้ใดเหลือโตนเพิ่น คันมีน้ำมีหญ้าจั่งซี้ก็แนะนำแหน่เด้อ เอาไปเลี้ยงแหน่ เหลือโตนเพิ่นแหมพี่น้องจ๋า อาจสิมีคนสงสัยเนาะว่าสาวอุบลเจ้าเปิดน้ำใส่คอกงัวคอกควายเจ้าจั่งซี้มันแฉะเฮ็ดจั่งใด มันบ่แฉะดอกพี่น้อง มันบ่แม่นหน้าฝน เดี๋ยวมันก็แห้ง แดดส่องเข้ามาถึงอยู่นะคะ อาบน้ำให้เพิ่น เป็นหยังคือบ่จูงไปอาบน้ำข้างนอก ว่าสิว่าเนาะ อยากจูงไปอาบน้ำข้างนอกอยู่ค่ะ เนื่องจากควายน่ะเพิ่นปล่อยนะคะ ปล่อยในสวนยาง คันเฮาดึงออกไป คันมันแล่น คันมันหนี สาวอุบลอยู่กับแม่บ้านสองคนนะคะ มันก็สิบ่มีไผนำควายจั่งซี้แหมค่ะ คันเพิ่นแล่นหนีก็สิเสียเที่ยวถิ่มซื่อๆ ก็สิถิ่มควายซื่อๆ สิไปเอิ้นผู้ใดล่ะพี่น้องมานำซอยเนาะ เจ้าก็ซ่างว่า มันไปนำซอยกันบ่ได้เด้ค่ะ ก็เลยต้องอาบน้ำให้ในคอก ในคอกคือบ่เทปูน เทบ่ได้ค่ะ บ่แม่นที่เจ้าของนะคะ บ่แม่นที่เจ้าของ เป็นที่เพิ่น สาวอุบลเช่าเอาเด้อพี่น้อง บ่ได้เป็นเจ้าของที่ คันเป็นเจ้าของที่ก็สิเฮ็ดดีกว่านี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ย้านเพิ่นว่านั่นนะ บัดยามม้างออก ย้านเพิ่นว่าปูนเจ้าคือบ่ทุบออกให้ข้อยนำแหน่ ว่าสิว่านะคะ เนาะ ก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าสาวอุบลนั่นเช่าที่เพิ่น ก็เลยบ่อยากเป็นเทปูนใส่ที่เพิ่นนะคะพี่น้อง เกรงใจเพิ่นเนาะ เพิ่งพาอาศัยกัน มาเพิ่งใบบุญเพิ่นก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเอานั่นล่ะ มักก็จั่งซื้อ คันบ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เข้ามาเบิ่งฮอดปานนี้ก็ดีอกดีใจหลายแล้วล่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์แหน่เด้อ บ่ว่าสิเป็นช่องยูทูบสาวอุบลคนตระการ หรือช่องเมลี่ฟาร์มนะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวกัน คนพากย์คนเดียวกัน เสียงคนเดียวกันค่ะ มื้อนี้อยู่ในคลิปก็เป็นสาวอุบลนะคะ อยู่ในคลิปนี่เป็นสาวอุบล หรือว่านี่สาวอุบลตัวจริงเสียงจริง หรือว่าน้องเมย์นะคะ เป็นตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง เฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็มาเล่นนำเพิ่นนะคะ เพิ่นอยากเข้ากล้อง หมายถึงว่าอัดคลิปดีๆ เพิ่นก็มาหากล้อง ก็เลยมาจับเพิ่นเล่นพี่น้อง
0832690169 เว้าแต่โดนลืมให้เบอร์โทรพี่น้องจ๋าเนาะ อย่าลืมโทรมาจ้า